อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องทุกท่านที่อยู่ณที่นี้และที่อยู่ทางบ้านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้เนี่ยเป็น เทปพิเศษอีกเทปหนึ่งนะครับที่เราจะมาทำความรู้จักกับนักเรียนของศูนย์การเรียนรู้อิสลามนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยู่กับป้าคอดียะห์นะครับซึ่งป้าคอดียะห์เนี่ย มีเรื่องราวมากมายนะครับที่จะแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังได้รับรู้กันซึ่งป้าคอดียะห์เนี่ยท่านก็เป็นมุสลิมะท่านหนึ่งซึ่งเป็นมุสลิมแต่เดิมมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในชีวิตของท่านเนี่ยได้ระหกระเหินเร่ร่อนไปในหลายๆที่นะครับไปอยู่ที่นู่นไปอยู่ที่นี่มาเนี่ย ก็ท่านก็ได้ประสบกับปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยเป็นผู้อาวุโสท่านหนึ่งที่มานั่งเรียนกับเราเนี่ยตั้งแต่แรกๆเลยนะครับก็วันนี้อยากจะให้ป้าคอดียะห์ได้แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ แค่นี้ก็จะร้องไห้แล้ว
เดี๋ยวป้าแนะนำตัวนิดนึงนะครับว่าป้าเดิมเป็นคนที่ไหนครับ
ก็เป็นคนบางอ้อนะคะเป็นคนแถวบางอ้อค่ะ
ครับผมแล้วป้า
แล้วก็
ได้ข่าวว่าป้ารับราชการมาก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นอะไรครับป้า
ก็เป็นข้าราชการตำรวจค่ะ
ครับผมเป็นข้าราชการตำรวจมากี่ปีครับ
ก็เท่ากับเกษียณเลยค่ะ
เข้าเกษียณเลยและในช่วงที่ป้ารับราชการอยู่เนี่ย เรื่องราวความเข้มแข็งเรื่องราวของศาสนาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับในช่วงนั้น
ในช่วงนั้นเนี่ยเราก็ ใจเราอยู่กับเราอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ แต่ในช่วงที่เราทำงานเนี่ยเวลาที่เราจะละหมาดเนี่ยมันไม่ครบ
ครับ เพราะอะไรอะครับป้าถึงไม่ครบมันด้วยกับเรา
ก็คือว่า
อ่อนแอหรือว่าด้วยกับเรายังไงครับในช่วงนั้น
อาจจะไม่ใช่เรื่องการอ่อนแอจะเป็นเพราะเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องไปทำงานแต่เช้าใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วกลับเนี่ย มันก็กลับมืด
อือฮึ
เวลาละหมาดเราก็ไม่ครบไง
อืม
แต่
ก็คือประมาณว่าในช่วงที่เราทำงานรับราชการอยู่เนี่ยมันก็มีอุปสรรคในเรื่องการทำอิบาดะห์นะครับแล้วเราก็
ค่ะ
ศึกษาอิสลามน้อยด้วยนะครับใช่ไหมครับป้าช่วงนั้น
ใช่ค่ะคือ
ก็เลยเหมือนกับว่าเราห่างเหินจากสังคมมุสลิมไปใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่ใจเราก็อยู่กับเรานะ
อ่าฮะ
แล้วก็เราก็แบบเหมือนกับว่าที่ทำงานมันก็ไม่เอื้อให้เราที่จะทำ
ครับผม
อามานิบาดาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมมันก็เลยเหมือนกับว่ามีติดอยู่ในหัวใจมาตลอดว่า
ค่ะ
เราไม่มีโอกาสที่ได้ทำอิบาดะห์อย่าง 100% เราไม่มีโอกาสที่จะได้ศึกษาอิสลามอย่าง 100% ในช่วงนั้นนะครับแล้วป้ามาเรียนตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ป้ามีความรู้สึกผมขออนุญาตถามป้านะครับว่ามีความรู้สึกเขินอายไหมว่าฉันอายุขนาดนี้แล้วฉันเพิ่งจะมาสนใจเรียนอิสลามเนี่ย
ไม่เขินอายค่ะ
อืม
ตอนนั้นเกษียณมาคือก็บอกกับเราว่า เมื่อเกษียณแล้วอ่ะขอให้อยู่ในหนทางของพระองค์
ครับ
ขอให้ได้เรียนศาสนาขอให้ได้อยู่กับมวลหมู่มุสลิม
ครับผม
แล้วก็เราก็ตอบรับทุกอย่าง
อืม ก็คือหลังจากที่ป้าเกษียณตอนนี้ป้าเกษียณมากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณปีห้าที่เราเข้ามาเรียนเนี่ย 58 58ค่ะก็ประมาณ 6-7 ปีอะค่ะ
ครับ อืม อืมก็คือหลังจากที่ป้าเกษียณปุ๊บเนี่ยป้าก็คือหาเลยว่าที่ไหนที่จะมีที่ที่เรียนศาสนาประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะก็ ใช่ค่ะใจคิดอยู่ตลอดเวลา
ว่าเอาแหละเมื่อฉันเกษียณแล้วฉันมีเวลาแล้วเนี่ยฉันจะให้เวลาตรงเนี้ยกับอัลลอฮ์แล้วเพราะในตลอดระยะเวลาที่ป้ารับราชการก็คือต้องยอมรับว่า น้อยมากนะครับที่จะได้ศึกษาแม้กระทั่งกุรอานก็แทบจะไม่ได้อ่านเลยถูกต้องไหมครับในลักษณะนั้น
ค่ะคงไม่ได้อ่านแหละเพราะว่า
ไม่ได้อ่านเลย
แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราตอนสมัยที่เรายังอยู่ในวัยเรียนน่ะ
ครับ
โรงเรียนที่เราเรียนน่ะก็เป็นโรงเรียนมุสลิม
ครับ
เราก็ได้เรียน ศาสนาแต่ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้คือมันเป็นโรงเรียนที่สอนทั้งไทยแล้วก็ทั้งศาสนาด้วยเหมือนกับบำรุงวิทย์นี่แหละค่ะในสมัยนั้น
อืม ครับผม ครับผม อืม
ก็ได้เรียน <coughs> กุรอานแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะสอนเรื่องการทำละหมาด
ครับผม อืม
เราก็จะได้วิธีการละหมาดตอนนั้น
ครับผม
ค่ะ
และทีนี้ มันมีอะไรดลใจป้าหรือมีอะไรที่เข้ามาในหัวใจว่า ฉันเนี่ยถึงจะอายุเยอะขนาดนี้เนี่ย ฉันก็จะต้องศึกษาอิสลามให้ได้มีอะไรที่มันเข้ามาในหัวใจหรือในสมองที่บอกว่าจะต้องเอาละจะต้องเริ่มละ
อ๋อใจอ่ะเรากลัวเกรงกลัวเราอยู่แล้ว
ครับ
เราโชคดีที่ว่าเราได้เกิดมาเป็นมุสลิมแต่แรกใช่ไหมฮะ
ครับ
ใจเราเกรงกลัวต่อเราอยู่แล้วเราจะได้ยินคือปู่ย่าตาชวดพ่อแม่เราอ่ะ ก็เหมือนจะสอนเราไปในวิธีการนะคะเพราะว่า
ครับผม
เราจะต้องกลับไปหาอัลเลาะห์นะเราจะต้องเชื่อมั่นต่ออัลเลาะห์องค์เดียวนะเราต้องทำละหมาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือใจเราอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้ ในระหว่างที่เรา แม้กระทั่งตอนทำงานเนี่ยเราก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าเราเกษียณไปเนี่ยเราขออยู่กับเราอยากจะศึกษาความรู้ทางด้านศาสนาอยากจะเรียนกุรอานอยากจะอ่านกุรอานให้ได้ อย่าง <coughs> เงี้ย แล้วก็วันหนึ่งเมื่อเราเกษียณมาเนี่ย เราก็นำทางเราตรงนั้นทุกอย่าง
ครับผม อืมก็ทำดีเลยละแล้วทีนี้เนี่ยตอนที่ป้า ค้นหาสถานที่เรียนเนี่ยป้ามาเจอตรงนี้ได้ยังไง
อ๋อ ตอนนั้นนะป้าก็ศึก เราเรียนรู้จากเราฟังเขาเรียกว่าฟังศาสนาในวิทยุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ
เราก็นั่นมาตอนนี้มันมีอยู่วันหนึ่งเราดูทีวีสี่ช่องก็คือช่องของทีเอ็ม ครูอบูบากานะคะท่านก็ไปนาซีฮะเหมือนไปคุตุบะในทีวีเราก็ดูว่าเรารู้สึกประทับใจ
ครับผม อือฮึ อืม
ว่าโอ้โหแบบ อิหม่ามคนนี้พูดจาดีจังเลยแบบไอ้นั่นใจเราเลยอะ
อือฮึ
เราก็เลย ตามหา
ครับผม
ค่ะ ตามหาก็จนเจออัลลอฮ์นำพามา
ทำดุลิลละหลังจากที่เจอก็มาเจอกับกลุ่มพี่น้องตรงนี้ที่ว่า มีการเรียนการสอนในเรื่องราวของศาสนา
ค่ะ
ป้าก็เลยเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คือว่าตามนี้มาก่อนแล้วก็ มาทำละหมาดอะไรเงี้ยก็บอกกับแฟนว่าเดี๋ยวเขาก็โอเคว่าให้เรามาตอนนั้นคุมหน้ามาเหมือนเราจะปิดบังตัวเอง
จ้ะ ครับผม ครับผม
เขาก็โอเคบอกว่าเอาปิดก็ได้เป็นไรแต่นี้พอมาละหมาดเสร็จก็ได้เข้ามาแล้วก็รู้สึกประทับใจที่นี่ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็พอมาละหมาดวันศุกร์ก็มาละหมาดเขามีกิจกรรมอะไรกันเราก็พยายามจะมาร่วม
ครับผม
กับเขาค่ะ
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งมันถือบวชเราก็มาถือบวชแก้บวชที่นี่
อืม อืมแล้วหลังจากที่ป้าได้เข้ามาอยู่ในญะมาอะห์ของพี่น้องมุสลิมใหม่เนี่ย ป้ามีความรู้สึกประทับใจยังไงกับพี่น้องที่ป้าได้มา อยู่ร่วมกันกับเขาเนี่ยครับ
อันเนี้ยนะคะเข้ามาเนี่ยทุกคนก็แบบเหมือนมันเนียนไปหมดเลยเหมือนอัลเลาะห์ส่งจัดทุกอย่างเลยเราเข้ามาเราก็
อือฮึ
น้องๆเราก็รักน้องๆเขาก็รักเราเราก็รักเขาอย่างเงี้ย
อืม อืมคือมันก็ว่าเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
ใช่ มันไม่ได้มีการแตกแยกเลยว่าเขาอย่างนี้นะอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูแล อืม คือไม่ได้มองว่า มันเป็น ห้องเรียนของมุสลิมใหม่แต่ป้าเป็นมุสลิมเดิมไม่ได้มีการอะไรตรงนั้นเลย
ไม่มีเลยค่ะรู้สึกเนียนกันไปหมดเลยอะค่ะเข้ากันได้หมด
ก็คือทุกคน เอื้ออาทรกันหมดเข้ากันหมดนะครับ
ค่ะจนเวลานี้ป้าก็เป็นมวลลาไปแล้ว
ใช่ครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็แล้ว ทีนี้เนี่ยจากการที่เราได้จะมีโครงการที่จะสร้างอาคารเรียนของเราเนี่ยอยากจะให้ป้าได้เชิญชวนทั้ง คนที่เป็นมุสลิมเดิมหรือคนที่กำลัง จะสนใจจะหาที่เรียนเนี่ยเชิญชวนให้เขามาเรียนกับเราแล้วก็เชิญชวนในเรื่องการ ร่วมกันบริจาคสร้างอาคารเนี่ยขอให้ป้าได้พูดได้ตรงนี้นิดนึงครับ
ค่ะก็ เราเรียนกันมาเกือบ7 ปีแล้วนะคะเดือนนี้แหละเข้าปีที่7แล้วก็เราทรงมองเห็นแล้วว่า <laughs> เราน่าจะมีที่ เรียนเป็นของเราเป็นแบบ
ครับ
เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็เป็นหน้าเป็นตา ก็ ตอนนี้ก็รู้สึกคนบริจาคเข้ามากันเยอะแล้วนะคะต้องขอ ยาซากัลลอฮุคอยรอนด้วยเพราะว่าการบริจาคมันไม่สูญหายมันจะได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์ทุกบาททุกสตางค์กลับไป นั้น การ ห้องเรียนที่เราจะได้มาเนี่ยเป็นห้องเรียนที่อัลลอฮ์ทรงประทานมา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนร่วมบริจาคมามันก็จะสำเร็จโดยเร็วเพราะนั้นขอให้ทุกคน ร่วมกันบริจาคนะคะเพราะเงินของท่านจะไม่หายไปไหนเลย
ครับผม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับก็ขอบคุณคุณป้าคอดิยานะครับซึ่งลืมถามขอโทษนะครับลืมถามอายุป้าว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครูลองทายดิว่าเท่าไหร่
ถ้าให้ผมว่าประมาณ55ได้ไหมครับ
เกินค่ะเกินไปค่ะเกษียณแล้วค่ะ
70เท่าไหร่ครับอ่ะ
ตอนนี้ก็ 70ค่ะเข้า 70ปีนี้เลยอ่ะเพราะเราเริ่มเรียนตั้งแต่ค่ะ 70ค่ะ
ฮัมดุลิลละ ฮัมดุลิลละ 70แล้วนะครับ ก็เป็น อีกท่านหนึ่งที่อายุเนี่ยไม่ได้บ่งบอกถึง ความอายหรือไม่ได้บ่งบอกถึงว่า ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสใดๆที่จะศึกษาอิสลามเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับ อิสลามเนี่ยพร้อมที่จะ ดูแลในทุกๆคนในทุกๆช่วงวัยนะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเข้าหาอิสลามหรือเปล่านะครับก็อินชาอัลลอฮ์ขอให้เราเนี่ยศูนย์ของเราเนี่ยเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่จะดึงนะครับดึงพี่น้องที่กำลังสนใจอิสลามดึงพี่น้องที่จะ อยากศึกษาอิสลามหรืออยากจะทบทวนตัวเองนะครับให้มาอยู่เป็น ให้มาอยู่กับเราเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ดูแลพวกท่านและให้เรานั้นเนี่ยจะได้ดูแลศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปด้วยกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากพี่น้องทางบ้านนะครับว่าขณะนี้เรามีเงินเข้ามาในบัญชีเนี่ยประมาณ 103,000 หรือ 4,000 บาทโดยประมาณนะครับก็เรายังขาดทุนอีกประมาณ 500,000 บาทโดยประมาณก็อยากจะให้พี่น้องที่มี จิตเมตตานะครับช่วยกันตรงนี้ก็อินชาอัลเลาะห์เนี่ยเราจะเริ่ม ลงเสาเข็มหลังจากปีใหม่โดยประมาณมกรานะครับเราก็จะมา ส่งรายละเอียดให้พี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่าเราเนี่ยหลังจากที่เราเริ่มทำไปแล้วเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรเราจะให้พี่น้องได้เห็นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องได้บริจาคมาเนี่ยมันได้ไปอยู่ตรงไหนบ้างแล้วนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราในตรงนี้เนี่ยให้กันช่วยกันขอดุอาให้โครงการของเรานั้นประสบ ความสำเร็จโดยเร็วที่สุดแล้วขอให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนั้นช่วยกันขอดุอาให้กับเราด้วยนะครับให้พวกเรานั้นอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์และให้พวกเรานั้นได้ทำงานเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาไปตลอดอินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์